จะลำไป
ล้มลง
จะหลับไหล
ผมคิดว่าคลิปนี้ลง YouTube แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
คิดถึงเธอ ไม่ ไหน ย่า
เอ้ยสิบเอ็ดมหาลัย
ขึ้นมา ความหลัง
ขอไปให้ไม่ให้คน
ยัง
คนที่คนรู้นะ
โจ้ครับชอบอ้วนอวคนอื่นตลอด
ผมครับคนรัวครับ
นะครับน้องกด คอมอุดนะฮะ ครับกำนันดอกไม้ชอบดมกาวครับเอาตูดกระเทย
ขี่เสา
ครับโจคนนี้ครับชอบ แฟนคนอื่นตลอดเลยครับชอบหม้อครับ <laughs> ตั้งแต่แฟนเขาทิ้งไปสามสี่คนครับเขาเสียผู้เสียคนตลอดชอบคนนู้นคนนี้ตลอดครับเขาคนนี้ครับบรรเจิด คำเหลื่อมนะครับแต่ผมชอบน้องสาวครับน้องนิ่ม
โอ้โห
ส่วนตรงนี้ครับลูกน้องลองตีนผม สังเกตดูที่ตีนผมนะครับนี่
นี่ครับหน้าอกนี่ครับ รองเท้าสีชมพูครับ
นี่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 
น้องกูยังเรียนอยู่เว้ย
แต่
รอน้องกูเรียนจบก่อน
ผม
แต่กูชอบอะมึงไม่ชอบ
ผม
น้องเขยรวยๆเหรอ
กูไม่เอาน้องเคงมึงอะ
เอ้าไอ้เหี้ยนี่มันเด้าตูดผมครับ
พี่แกนะ พี่แกนะ
มั่ว
ไม่ได้มั่วครับ
ทั่วถึงเฮีย
ไม่ใช่ตัวถึง ยังไงก็ได้ แต่ไม่เป็นแต่ไม่เป็น
น้อง ไม่เปลี่ยนอ่อน
<laughs> ไม่เป็น
น้องกูไม่ชอบคนมีเมียครับ
มึงผ่านมาเยอะเท่ากูหรือเปล่า พวกมึงสองคนคูณใส่กันมาผ่านเยอะกว่ามึงมันกูหรือเปล่า
ผมหน้าตาอาจจะติดลบครับ แต่คบต่อไปน่าจะจริงใจครับ
นี่ครับอีเหี้ยคนนี้ครับ อีดอกเนี่ยมันชอบเด้าตูดผม
กูจะเอาไปสามผืนนะ แต่มัน
ไปเจ้าไปลงสระเหอะไปลงสระเหอะ
ไม่ลงครับเดี๋ยวหำจะจื้น
เออเจ้าไปลง